รอบหน้าก็ถ่ายตอนที่เตรียมร้านไว้ขายนะแม่เออ
ฮะ
ค่ะหนาวค่ะพี่หมวย
อะไร ถ้าจะหนาว
หนูหนาว
หนาวอยู่ครับหนาวอยู่พี่
อืม รอบหน้าน่ะ
อากาศมันเย็น
จะถ่ายตอนขายขายจะหมดแล้ว แม้ต้องถ่ายขายต้องถ่ายตอนที่เตรียมของไว้ยังไม่มีคนมาซื้อน่ะเออว่าเยอะขนาดไหนจำนวนขนาดไหนถ่าย before after ไง
อ๋อ อ๋อมันถ่ายบ่ได้เนาะ <coughs> เฮ็ดคลิปบ่ได้ดิ
ข้าวจีเขาขายเฉพาะหน้าหนาวไม่ใช่เหรอขายทุกหน้าค่ะพี่พี่อลงกรณ์
อืม อืม
บางเจ้าเขาขายทั้งปี
อืม
อืมแต่มันจะเป็นช่วงเช้าเย็นกลางวันไม่ค่อยมีไม่ขายอืม นางทำเหมือนอยู่นะสีได้จังนำคะ <laughs> เออ มันคือบ่ขาย กล้วยปิ้งนำ
น่าจะเอามาจากพี่ขายข้าวแกงมั้งสูตร
สูตรอะไรข้าวจี
สูตรทำปิ้งปึ้งอันนี้ละ
อุ้ยดูก็รู้แล้วว่าปิ้งนะมันเป็น สำเร็จมาเห็นไหม
โอ้ไปแบบเขาแพ็กถุงมานะ
ใช่
แพ็กเป็นถุง
แล้วก็มาปิ้งอะนะ
<coughs> เดี๋ยวเขาก็แถมมาให้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
มันเหลือ
มันเหมือนหมูหมูปิ้งหมูเด้งปิ้งหรือว่า
อ๋อ
เนื้อโคขุนก็จะเป็นแบบข้าวเสียบไม้มาเลยแล้วก็ทำเป็นแพ็คเป็นแพ็คมา
โกขุนเขาก็เสียบไม้มาเป็นห่อมาแค่มาย่าง
สิบไม้ยี่สิบไม้ต่อแพ็คอะไรอย่างนี้อ่ะเออ
อ๋อแพ็กละเท่านั้นเท่านี้ใช่ไหม
อืม
โอ้เป็นแบบนี้เนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตายแล้ว พอลี่พูดถูกใจแท้ ข้าวขายเท่าไหร่ก็ไม่หมด ฮะไม่หมดบอก
หัน ค่ะ มีประเด็นยังล่ะ ประเด็นเรื่องผ้าเนาะผ้าคลุมไหล่อะเนาะที่ไปกล่าวหาว่าเป็นอัน อันร้อยเกินเอาผ้าของเอาผ้าของอะไรนะ ของลูกสาวเพิ่นมาขายบ่ เออ คือ <coughs> คิดได้ยังไงเนาะ แม่นบ่ เอฟ ซี อันนี้ไม่เห็น <coughs> ข่อยหนาว นะ ค่ะคุณกัญญากรนะคะอืม มด มดอันนี้นี่คือสิมีแต่ลูกของลูกเจ้าของนี่เนาะเออบ่คือบอกว่าเขาก็รู้เขารู้จักแหล่งซื้อหรือว่าอะไรอ่ามีการบอกว่าเป็นของ เอฟ ซี ที่เคยเหมาที่เคยซื้อของ ของลูกมันเนาะเออแล้วทีนี้กะตั้งใจจะกลับไปงานงานหนึ่งกะจะไปแจกอืม บัดทีนี้งานล่มบ่ได้แจก งานล่มงานล่มไม่ได้แจก ทีนี้ทำไง แล้วคิดว่า เอฟ ซี อ่ะคนนั้นน่ะเออ นั่นแหละพี่มิตรพูดมั่วเออพูดไปมั่วนั่นแหละคิดว่า เอฟ ซี คนนั้นเอาไปให้อันกับทางอัน อันร้อยเกินแล้วร้อยเกินเอามาขายดัมราคาเพราะว่าได้มาฟรี เออเบื้องนี้มันว่าวนะ แต่ว่าแบบมันบอกมันบอกว่าเป็นผ้าคุณภาพดีเป็นของอัน เดียวกันกับอันลูกสาวฉันค่ะคนว่าดิ <coughs> นางก็แค่ โฆษณาให้ดูเฉยๆอาจได้ค่าโฆษณาไง แมนบอก <coughs> ขันคนอื่นขายดูถูกดูแค้นไปเมิดจ้ะอืม ใช่ผ้าไม่มีไม่ได้มีแต่ร้านเดียวร้านเดียวลูกสาวมันอย่างเดียวอืม ลูกสาวมันกับร้อยเกินก็เคยไปไป ทำธุรกิจด้วยกันแล้วก็เคยพาไปพาไปร้านเอออะไรพวกนี้น่ะอืมเขาสิบ่จักสิมองเอานั่นเออแม่นบ่ เออ <coughs> ลองเดินไปดูตามตลาดนัดสิอืมแต่ละร้านมันก็มีกางเกงเหมือนกันแต่ราคาก็ไม่เท่ากันอืมนะ เออมันข้าวจี่อะไรทำไม ขายแท้ขายขายดีแท้บอกข้าวจี่ ลายสก๊อต <laughs> พี่มวยอ่าใช่ ร้อยเกินนั่นแหละพาไป แล้วร้อยเกินนั่นแหละพาคือเขาเรียกอะไร เหมือนบอกแหล่ง แหล่งอันซื้อขายแหล่งอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าเขาทำมาก่อนเขามีประสบการณ์เขารู้แหล่งที่จะไปรับของที่ไหนอะไรยังไงเออ แล้วมึงก็คิดว่าเขาจะ อะไรไปเอากับของลูกสาวมึงนะบ่อืม ใช่ค่ะอันการขายการขายสินค้านี่นะเออมันไม่ได้จำกัดหรอกว่าจะต้องขายราคาเท่านี้เท่ากันหมดนะนะอ่ามันก็อย่างที่อย่างที่หนูเคยบอกแหละคือมันขึ้นอยู่กับความนิยมของ ในการขายของอันออนไลน์อย่างเงี้ยหรือว่าขายของทั่วไปเนี่ยอืมนะขายของแบบเดียวกันชนิดเดียวกันอันเดียวกันแต่คนละราคามันขึ้นอยู่กับลูกค้าที่จะเลือกซื้อกับใคร ความพอใจของลูกค้านะมาที่หนึ่งไงอืม ใช่ไหม อ่าแต่ว่าที่เอามาพูดถึงเนี่ยอืมคือสินค้าแบบเดียวกัน อันเดียวกัน แต่ทำไม อีกร้านหนึ่งขายได้ในราคาที่ถูก อืม นะ แต่อีกคนนึงนี่ ขายราคาแพง ไม่รู้กี่เท่านะไหมสามสี่เท่าห้าเท่าไปอ่ะ เออ แล้วทีเนี้ย มันเหมือนกับเป็นการเอาเปรียบลูกค้านะไหมอืม แต่ก็ยังมีคนจะไปยอมให้เอาเปรียบอยู่นะความหมายเข้าใจไหม เออ มาคือลูกค้า เขาเรียกว่าอะไร มีมีสิทธิ์เอ่อมีอิสระในการที่จะอยากซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ว่าอยากให้ลูกค้านี่ คิดดูว่าถ้าแม่ค้าเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้ยังจะไปสนับสนุนอยู่เหรอ ยังจะไปช่วยซื้อกันอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ย อืมเป็นบอแต่ทุกวันเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องมายแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ กิจการกิจการอันแม่ค้าออนไลน์ก็คือน่าจะล้มเลิกไปแล้ว หรือว่าน่าจะ เขาเรียกว่า นาซียุติแล้ว อืม นะคะ ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้คือเขาจะมีอ่าการค้าขายที่มีหน้าร้านนะจ๊ะ อืม นะเขามีหน้าร้านนะจ๊ะเขาจะไม่ขายทางออนไลน์ไม่ไลฟ์สดขายนะจ๊ะ เออ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ขนาดนี้แล้วเนาะ อืม ถ้าหายตัวไปขนาดนี้แล้ว ไม่มีการไลฟ์สดหรือไม่มีการเคลื่อนไหว อ่า ทางช่องที่ขายออนไลน์แล้วอ่ะ จะกลับมาอีกทีก็ยากมากนะคะ อืม ยากมากนะ เอ่อ อย่าง อย่างเราเนี่ย ต้องทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีความเคลื่อนไหวในช่องอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะ เออ แล้วถ้าหายไปนานๆแบบนั้น แล้วอยู่ดีๆโผล่มานี่ ดูคนดูไม่เท่าไหร่หรอกเชื่อไหม อืม ค่ะ จากที่สมมุติว่าจากคนดูเคยดูเป็นร้อยอย่างเงี้ย อืม ถ้าหายไปสักเดือนสองเดือนสามเดือน คนดูหลักสิบ สิบคนยี่สิบคนเชื่อไหม อืม เพราะว่าช่องมันไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วมัน เอ ไอ มันไม่ดันแล้วก็มันจะปิดกั้นจากแม้กระทั่งคนที่เคยติดตามไม่ได้กดยกเลิกก็ตาม มันจะไม่แจ้งเตือนแล้วก็จะไม่รู้เลยว่า เออ คุณขึ้นไลฟ์อะไรแบบเนี้ย อืม นะคะ